ขอกล่าวคำทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่านสำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่าการขยายพลังงานและการตื่นรู้ เส้นทางสู่การเชื่อมโยงจักรวาลในมิติที่สูงขึ้น เพื่อนเพื่อนที่รัก แม้ว่าจะมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และมีความตระหนักในภารกิจทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะทำมันสำเร็จแล้วหรือกำลังทำอยู่ ยังคงต้องมีการทำงานภายในในการยกระดับจิตวิญญาณของตนเอง อย่างสม่ำเสมอ เพื่อขยายพลังงานการตื่นรู้ในระดับที่ลึกขึ้นและการเรียนรู้ ที่จะเชื่อมโยงกับจักรวาลในมิติที่สูงขึ้น การขยายพลังงานและการตื่นรู้ในระดับลึกขึ้นรวมถึงการเชื่อมโยงกับจักรวาลในมิติที่สูงขึ้น ทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นกระบวนการ ที่ซับซ้อนและลึกซึ้ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานภายในจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณอย่างกลมกลืน Lightworkers ที่ต้องการเลื่อนระดับมิติทางจิตวิญญาณให้สูงขึ้นการขยายพลังงาน Energy Expansion เป็นเรื่องสำคัญ การขยายพลังงานหมายถึงการเพิ่มขีดความสามารถของพลังงานในตัวเรา เพื่อสอดคล้องกับพลังงานของจักรวาลเป็นกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับ การปรับสมดุลพลังงานภายใน Energy Balance รวมถึงการปรับสมดุลของจักรทั้งเจ็ดซึ่งเป็นศูนย์พลังงานหลักในร่างกายการเปิด และปรับสมดุลจักรเช่นหัวใจ จักรที่สี่ หรือมงกุฎจักรที่เจ็ด ช่วยให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างลื่นไหล และการกำจัดพลังงานด้านลบ Energy Cleansing Soul ด้วยการใช้เทคนิค ทำสมาธิการหายใจลึกการบำบัดด้วยเสียง Sound Healing หรือพลังงานธรรมชาติเช่นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ การยกระดับการสั่นสะเทือน Vibration Frequency มีความสำคัญที่ขาดไม่ได้ การเพิ่มการสั่นสะเทือนของพลังงานเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตในเชิงบวกเช่นการให้อภัย การแสดงความกตัญญูสำนึกรู้คุณ และการใช้พลังของความรัก การเชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานสูงการฟังเสียง สี่ร้อยสามสิบสอง เฮิรตซ์ หรือ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นความถี่ที่สอดคล้องกับจักรวาล และการดึงพลังงานจักรวาล Universal Energy มาใช้ประโยชน์พลังงานเรกิ ไรคี หรือการดึงพลังจากธรรมชาติเช่นต้นไม้น้ำตก หรือนั่งทำสมาธิบนชายหาดริมทะเล เมื่อจิตวิญญาณเลือกแล้วที่ลงมาทำหน้าที่ บนโลกมิติทางกายภาพไม่ว่าภารกิจจะสำเร็จ หรือกำลังทำอยู่ไม่ควรพลาดโอกาสการพาตนเองไปสู่ สภาวะการตื่นรู้ในระดับลึกขึ้น Deep Awakening การปลดปล่อยจิตใจจากกรอบและการรับรู้ ที่ถูกจำกัดเพื่อเข้าถึงความเป็นจริงในมิติที่ลึกซึ้งกว่า ผ่านการตระหนักรู้ในตนเองการสังเกตจิต การรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์เหมือนผู้สังเกตการโดยไม่ตัดสิน และการเข้าใจในธรรมชาติของอัตตา อีโกเศร้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลดบทบาทของอัตตา ซึ่งมักเป็นต้นเหตุของความกลัวความอิจฉา หรือความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด นำไปสู่การปลดปล่อยตัวตน จากความเชื่อเก่า limiting beliefs ที่โปรแกรมทางจิตที่ถูกปลูกฝังในวัยเด็ก และการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความจริงสูงสุดของเรา เพิ่มการเชื่อมโยงกับปัญญาภายในด้วยการใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกในระดับจิตใต้สำนึกเพื่อรับคำตอบจากภายใน และการเปิดรับสัญญาณจากจักรวาลด้วยการมีสติเรียนรู้ผ่านความฝันตัวเลข หรือสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาติ พาจิตวิญญาณไปสู่การเชื่อมโยงกับจักรวาลในมิติที่สูงขึ้น Higher Dimensional Connection มิติที่สูงขึ้นไม่ได้ หมายถึงสถานที่แต่ในที่นี้คือระดับการรับรู้ที่ละเอียดลึกขึ้น ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ ระหว่างตนเองและจักรวาล ผ่านการปรับจูนกับมิติที่สูงกว่า การทำสมาธิระดับลึก เช่นการใช้เทคนิค visualizations การสร้างภาพในจินตนาการ หรือการมองเห็นในจิตใจ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานที่มองไม่เห็น และการเดินทางทางจิตด้วยการเปิดมิติการรับรู้ใหม่ ผ่านความฝันหรือการทำสมาธิ เธอสนทนาสื่อสารกับจักรวาลบ่อยๆ ผ่านพลังงานการรับพลังงาน และข้อความจาก Higher Self หรือสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณเช่น Master Being หรือผู้ช่วยทางจิต Spirit Guide ด้วยการใช้พลังแห่งความตั้งใจ Intentions เศร้าการตั้งจิตอธิษฐาน หรือขอคำแนะนำ และการเรียนรู้กฎแห่งจักรวาล Universal Laws และกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction เศร้าที่พลังงานชนิดเดียวกัน จะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเสมอ ซึ่งกับความคิดและความรู้สึกของเรา และกฎแห่งหนึ่งเดียวกัน Law of Oneness เศร้าการเข้าใจว่าทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกัน และเราเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานทั้งหมด ฝึกฝนเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการสร้างวินัยในจิตใจการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะในชีวิตประจำวันด้วยการรู้เท่าทันความคิดอารมณ์ และสังเกตความรู้สึกด้วยการวางใจให้เป็นกลางไม่ตัดสิน และใช้เวลาในธรรมชาติช่วยปรับพลังงานให้สมดุล และเปิดใจรับพลังงานจักรวาล การปฏิบัติความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ให้และการรับโดยไม่หวังผลตอบแทน การมองทุกสิ่งด้วยความเมตตาและยอมรับ เพื่อนๆที่รักกระบวนการขยายพลังงาน และการเชื่อมโยงกับจักรวาลในมิติที่สูงขึ้น ไม่ใช่การไปถึงจุดหมาย แต่คือการเดินทางที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ความลึกซึ้งของการตื่นรู้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจความเพียร และความไว้วางใจในกระบวนการของจักรวาล สามารถเริ่มต้นได้จากการตั้งจิต เพื่อแสวงหาความจริงและค่อยๆ ปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่ถ่วงพลังงานในชีวิต